โย และนี่คือเสียงเด็กวัดป้าบไม่ใช่นะครับผม ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับผมกับนอนฟังเล่าเรื่องวันนี้นะครับผมคืนวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่พักผ่อนสำหรับใครหลายๆคนเนาะจะบอกว่า วันเวลานี้ผ่านไปช่างเร็วนะครับผมเหลือเกินเนาะซึ่งแตกต่างจาก วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมแต่เอาละเราเกิดมาชีวิตหนึ่งก็ต้องทำงานหาเงินหาเลี้ยงชีพกันต่อไปนะครับผม รบกวนนิดนึงใครที่เพิ่ง เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามรบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้ ยกเรื่องขึ้นมาเกี่ยวกับสายมูเนาะ สายมูคือก็แน่นอนวันนี้เป็นวันอาทิตย์สบายๆผมก็เอาประสบการณ์ของผมมาแบ่งปัน มาเล่าเรื่องให้ฟังกันเผื่อใครมีโอกาสก็สามารถเดินรอยตามได้นะครับผมแล้วก็ซึ่งสถานที่เหล่านี้ก็ อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครเมืองที่เต็มไปด้วยฟุตบาทที่ทันสมัยแล้วก็รถไม่ติดนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปฟังกันเนาะว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับผม เอาล่ะมาเริ่มกันสำหรับสถานที่ที่แรกเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นอยู่ใน แพลตฟอร์มต่างๆเราไม่ว่าจะเป็น TikTok จะเป็น IG หรือว่าอะไรนั่นก็คือพระแม่ลักษมี ที่เกสรวิลเลจนะครับผมเกสรวิลเลจเนี่ยตั้งอยู่ตรงสี่แยกราชประสงค์เนาะสำหรับใครที่ อยู่ที่ ต่างจังหวัดเนาะพอจะนึกภาพไม่ออกก็จะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมตรงสี่แยกราชประสงค์จะบอกว่า มันก็เป็นที่เวลาจัดเคาน์ดาวน์นะครับตอนสิ้นปีนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานที่จัดเพื่อเรียกร้องสิทธิทางการเมืองอะไรต่างๆนานาก็คือตรงนั้นนะครับก็คือแยกราชประสงค์นะครับผม ก็ พระแม่ลักษมีที่เกสรวิลเลจจะตั้งอยู่ที่ชั้น 4 เนาะของห้างนะครับผมห้างเกสรวิลเลจนะครับ ก็สามารถขึ้นไปได้เลยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับผมการเดินทางถ้าให้ผมแนะนำนะเดินทางได้สะดวกที่สุดนะครับผมก็ สามารถ โดยสารรถไฟฟ้า BTS นะครับผมไปลงที่สถานีชิดลมแล้วก็สามารถออกประตูทางออกที่ มุ่งหน้าไปทางห้างเซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับผมก็จะเป็นสกายวอล์กเดินออกจาก BTS ปุ๊บก็คือ จะมีทางเชื่อมเข้าห้างอยู่ทางขวามือนะครับผมพอเดินเข้าห้างเราจะผ่าน ร้านกาแฟ Starbucks อยู่ทางซ้ายมือเดินเข้าห้างไปปุ๊บเดินเข้าไปนิดนึงก็สังเกตทางขวานะครับจะมีลิฟต์โดยสารสามารถ เข้าสู่ตัวลิฟต์แล้วกดชั้น 4 ออกไปได้เลยพอออกจากลิฟต์ก็เดินไปทางซ้ายวนไปตลอดนะครับผมก็ ทางเดินเนี่ยจะมุ่งหน้าให้เราเนี่ยออกไปทาง ชั้นด่านฟ้านะครับผมก็คือจะเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานขององค์พระแม่ลักษมีนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเดินไปเจอองค์พระแม่ลักษมีอัปเดต เดือนกรกฎาคมปี 2566 ณ ตอนนี้นะครับผมเราจะผ่านท้าวจตุโลกบาลก่อนนะครับผมก็สามารถสักการะท่านได้แล้วก็เดิน อ้อมไปสักการะแล้วก็ขอพรพระแม่ลักษมีที่เกสรวิลเลจได้เช่นกันนะครับผมสำหรับการที่ผมเนี่ยไปไหว้หรือว่าสักการะองค์พระแม่เนี่ยผมจะเตรียมดอกบัวสีชมพูนะครับผมแล้วก็บางทีก็จะมีผลไม้เช่นแอปเปิลนะครับผมแล้วก็ ผมเองจะยึดเลขมงคลก็คือยึดเลข8นะครับผมเป็นเลขมงคลซึ่ง มันเป็นไปตามความเชื่อเนาะ ใครสะดวกแบบไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับผมแต่ผมเพิ่งไปมา เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาที่แล้วนะครับผมก็โห คนนี่ค่อนข้างที่จะไปสักการะค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จากการสังเกตก็คงน่าจะขอพรได้ สมหวังนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนเอาดอกบัวไปลอยตรงบ่อน้ำรอบองค์พระแม่ลักษมีด้วยนะครับผมรวมถึงมีการนำผลไม้ไปถวายท่านด้วยนะครับผมก็ จริงๆส่วนตัวผมมองว่า เทพหรือว่าไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็สามารถขอพรได้หมดเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ว่าแรงศรัทธาแล้วก็ แรงปรารถนาแรงตั้งใจของเรานะครับว่าเราอยากจะขอเรื่องไหนอะไรยังไงก็ สามารถนะครับไปลองสักการะขอบารมีขององค์พระแม่ขอพรพระแม่ดูได้นะครับผมเปิดทุกวันที่เกสรวิลเลจตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆส่วนตัวผมเองผมก็เคยไปมา เหมือนกันแล้วก็สมหวังในหลายๆเรื่องด้วยนะครับผมกับอีกสถานที่หนึ่งใครบอกว่าโอ้ฉันไม่อยากเข้าเมืองเนาะอีกที่หนึ่งก็ตรงบริเวณเสาชิงช้านะครับผมจะอยู่ตรง เกาะกลางถนนเนาะก็ตรงนั้นจะเป็นพระแม่ลักษมีประดิษฐานอยู่คู่กับพระนารายณ์นะครับผมก็ ตรงนั้นก็เป็นสัดเป็นส่วนเนาะมีรั้วกั้นแล้วก็ จะมีคุณป้าเนี่ยขายเกี่ยวกับพวกสิ่งสักการะก็จะมีแบบ พวงมาลัยดอกไม้มีผลไม้นะครับผมก็จะขายเป็นชุดเนาะซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับผมราคาเข้าถึงได้แล้วก็ หลังจากที่เราสักการะเสร็จขอพรเสร็จผลไม้เหล่านั้นก็สามารถเราจะนำกลับไปเป็นของมงคลไปเป็นผลไม้มงคลให้กับ เราก็ได้หรือว่าจะฝากคุณป้าก็ได้นะครับผมก็คือสามารถฝากแจกหรือใครไม่สะดวกถือกลับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถไปตรงนั้นได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นสถานที่ที่2ซึ่ง เดินทางก็ค่อนข้างสะดวกนะถ้าสำหรับใครที่ไม่อยากขับรถเข้าเมืองก็สามารถ มุ่งหน้าไปตรงนั้นได้ก็ได้นะครับผมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับผมตรง บริเวณเสาชิงช้านั่นเองก็คือสังเกตง่ายๆมันจะอยู่ข้าง วัดสุทัศน์นะครับผมก็ใครที่เคยไปตรงนั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าสะดวกตรงไหนหรือว่า ตรงไหนสะดวกมากกว่ากันนะครับผมเพราะว่าตรงนั้นผมน่าจะเคยไปเมื่อประมาณสิ้นปีที่แล้วก็เคยไปมาเหมือนกันนะครับผม กับอีกสถานที่หนึ่งนั่นก็คือวัดแขกสีลมนะครับผม ซึ่งจะบอกว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเนาะก็จะไปไหว้กันตรงนั้นซึ่งจะมีทั้งพระแม่อุมาเทวีมีเทพหลายๆองค์ประดิษฐานอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นก็สามารถเดินทางไปได้สะดวกเนาะแต่ก็ค่อนข้างที่จะหาที่จอดรถลำบากนิดนึงก็แนะนำว่าเป็น รถยนต์สาธารณะเนาะเดินทางน่าจะสะดวกหน่อยหรือว่า ถ้าโดยสารด้วยรถBTS นะครับรถไฟฟ้าก็ลงตรงสถานีช่องนนทรีแล้วก็นั่งรถเมล์ต่อหรือว่าใครสะดวกพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถต่อได้เลยนะครับผมก็ เป็น3สถานที่ที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับขององค์พระแม่ลักษมีส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นความเชื่อเนาะแล้วก็เป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราแต่ท้ายที่สุดแล้วต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะขอพรเพื่อให้เรา มีเงินเยอะๆมีงานเยอะๆมีโอกาสเยอะๆแต่แน่นอนนะครับต่อให้เราขอพรจากองค์พระแม่แล้วแต่เราไม่ขยันไม่ทำงานรู้สึกขี้เกียจไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานแน่นอนมัน ก็คงยากที่เราโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเราบางทีเราก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องดีลกับเทพคนละครึ่งนะครับเทพครึ่งนึงเราครึ่งนึงความพยายามของเราครึ่งนึงแล้วก็มาประจวบเหมาะมาบรรจบกันทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเนาะ ก็แน่นอนบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันอยากได้เงินเยอะๆก็แน่นอนก็ต้องมากับการที่เราจะต้องลงทุนทำงานเยอะๆเช่นเดียวกันต้องมีความพยายามมีความเข้มแข็งมีความขยันมากขึ้นเช่นเดียวกันส่วนใครฝักใฝ่ในเรื่องโชคลาภก็แน่นอนเนาะผมมองว่าเรื่องโชคลาภ มันอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับผมแข่งเขาเรียกว่าอะไรแข่งบุญแข่งวาสนามัน ก็ยากเนาะใช่ป่ะเพราะว่า บางคนไม่งั้นมันก็คงแบบบางคนรวยกว่าบางคนด้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้อยู่แล้วแต่เชื่อว่าจังหวะชีวิตของคนเรามันมีขึ้นแล้วมันก็มีลงอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาและวาสนาของตัวเองถ้าเรารู้สึกตัวว่าเอ้ย ฉันดวงนี่แบบวาสนานี่ไปไม่ไหวจริงวาสนานี่ต้อยต่ำเหลือเกินเราก็ต้องมีความพยายามเขาเรียกว่ามีพรแสวงในตัวเองนะครับเพื่อที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จของชีวิตส่วนใครที่ มีวาสนาอยู่แล้วโอ้ยแค่แบบกระดิกนิ้วก็มีโชคลาภแค่คิดอะไรก็สมหวัง แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะว่าจังหวะชีวิตมันมีขึ้นมีลงแน่นอนว่าคนเรามันไม่ได้สุขตลอดแล้วก็ไม่ได้มีความทุกข์ตลอดเวลามันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แน่นอนว่าวาสนาของชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้มีตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมมันมีขึ้นมีลงมีพบมีไม่เจอมีโชคดีมีโชคร้ายแน่นอนก็อย่าชะล่าใจแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกไว้ว่า หลักในการดำเนินชีวิตก็คือ คิดดีทำดีอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่คิดดีทำดี ในสิ่งนี้คือการที่ไม่ไปเอาเปรียบคนอื่นไม่ทำงานไม่ไปเหยียบหัวคนอื่นไม่เอาผลงานคนอื่นมาเป็นผลงานตัวเองแค่นี้ผมว่า มันก็เจออะไรในชีวิตดีๆมากแล้วนะครับผมก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูว่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆที่อยากแชร์ในนอนฟังเล่าเรื่องก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ใต้ Inbox ได้นะครับผมใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแล้วก็ไปแชร์ความคิดเห็นกันหรือว่าอยากแนะนำสถานที่สายมูที่ไหนนะครับผมก็ สามารถแนะนำกันได้แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปเดินทางไปสักการะแล้วก็เอามาเป็นนอนฟังเล่าเรื่องในคลิปต่อๆไปกันนะครับผม เอาล่ะค่ำคืนนี้สำหรับค่ำคืนของวันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานอีกแล้วนะครับผมมันก็จะวนลูปอยู่ไปนี้เป็นวนจรเป็น แบบนี้เรื่อยๆนะครับผมก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็แน่นอนว่า หลับ ให้สนิทพยายามชัตดาวน์ในเรื่องที่มันเครียดกับตัวเองในเรื่องที่เรามันรู้สึกว่ามันทำให้เราเหนื่อยใจก็ปล่อยวางมันซะแล้วก็อยู่กับลมหายใจของตัวเองภาวนา กับลมหายใจของตัวเองตอนเรานอนหลับไปแล้วก็ขอให้ทุกคนตื่นมามีพละกำลังนะครับมีกำลังใจมีแรงใจต่อสู้กับชีวิต ในวันถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ